กินเยอะๆกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวสามัคคีนำกันจ้า
สวัสดีค่ะ มาเด้
ในช่องน้องน้อยสาวลาวคือเก่าจ้า แซ่บๆ มื้อนี้
ผมไม่กินดอก ไม่กินไม่กัน
อยากของแปลกเนาะ เดี๋ยวโอ้ก็มีอะไร
อันนี้มันต้องมานั่งทุ่งนา
ปีซ่าปีซ่าเลย
นั่งทุ่งนา
เอาเจ๊ก็มามาเจ๊
เดี๋ยวกูอยากรู้คน
ตามคน
ใกล้ไว้เป็นอันที่สองเลย
ใกล้บ้าน ใกล้บ้าน
แซ่บบ่ล่ะแนน มันเป็นอันน่ะแปลกๆ ว่ะ
อันใด
มันเป็นคือมันเซ็งบ่
จะเอามารวมกัน เออ ใกล้บ้านเนอะ
ปลาไหลด้วยเนี่ย เขาแนะนำไหม กินคนเดียวแน่เลย ดูสถานการณ์นะครับ
แซ่บ
คนกินปลาไหลนะ บอกอยู่ว่าเด้
บ้านแต่ว่า ย่ำไปเองบ่ล่ะแนน
ย่ำไปเอง
ขอประกันนานนะ ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยประกันจะมา
เออ หน้าเห็นเฮาเนาะ ตอนช่วงแบบหน้า
กินน้ำเด้อ
แต่ว่าบ่เป็นไร บางคนบ่ยอมมันก็ไปโรงพักไง แห้งนาน
มันบ่ยอมใจเหรอ บางทีมันใช้ไม้ส้นเฮานะ
มันคิดว่ามันถือไง
แล่นมาตามหลักเขาเสีย โอ้ สิว่าขนาดเองก็ติ
คุณมีกล้องหลัง
เออ หนูแดนมันมีกล่องบ่
มีกล่องหลัง
กล้องหน้ากล้องหลังมีเบิด
มี
นี่มันรอประกันสองค่ายนะ กัน
เมื่อนั้นยัง
สองคัน รถเขามีประกันเขาก็ต้องรอประกันอีก
เขาก็บ่อยากเสียเงินเองไง เขาก็รอประกันคือกัน
ถ้าประกันเสียกันนะแป๊บเดียว
บัดนี้เฮาไปเคลมได้เด้
ถ้ามันรู้กัน
ถ้าประกันน่ะ ถ้าเราแจ้งประกันเฮาก็ไปเคลมได้ บ่ต้องเสียเงิน เขาคือบ่ค่อยเนี่ย นี่หน่อยก็บ่แจ้งประกันก็ทีนี้ยกเงินจากในกระเป๋ามาจ่ายเอง ตอนนั้นเฮาเคลมได้ ก็เออ เฮาไปดี
คุ้มดอกค่าเคลมรถไป เผลอๆ โดนชนอะไรอีก
24,000 แล้วก็เพจอันนั้นมาก็
ผมเลยไม่เคลมไง ซ่อมเอง 3,000 กว่าบาท โอ้ เคลมก็เสียค่าเอ็กซเรย์ค่าอะไรอีก เผลอรถเองโดนชนอะไรอีก
ตอนนั้น
เคสกันที่ประตูมันเคสเลย
ถ้าเป็นอู่นะ
ขนาดเปลี่ยนอันนั้นน่ะ เปลี่ยนกระจกมันน่ะพี่ กระจกเขาสนิมสแตนเลสอะ เป็นไง แต่ว่ามันเป็นสแตนเลสนะ สนิมกินแบบนี้เลย แซ่บปะ
ข้าวไก่แล้วก็กรอบ
เอาเลยพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บ บ่ได้เบิ่งกล้องหรอก
บ้านนะฮะดัง
กินจนลืมเอิ้นติ แซ่บหลายจนลืมเอิ้น
มันจะน่าแซ่บ
มีหอดกุ้งเลย
กุ้งน่อง
อืมกุ้งสดๆนี่ล่ะ คุณยายซื้อไปตกปลาอีเตียมันแก่ลงไปย่ำปู
อืม
แล้วเขาจะมากินนี่แล้วก็กินกันสองคนตัว
วันนาแล้วขอจะไปนั่งเอารีบยิบไปเลยค่ะ ก่อยเนื้อเอ้ย
มาช่วยกันไปที่อันนี้บริษัทพากันไปบางแสนใหญ่
วันที่ วันไหนใจวันที่1 2 3เนี่ยเขา3 วันก็ถึง วันที่ไปหาลูกหรือเปล่า
เพื่อบ่เห็นมาอยู่เนาะ เพื่อบ่เห็นมาอยู่หอที่คนเดียวชวนก็มาอยู่หอ ไปใส่ลูกไปพากันไปใส่ไปพาลูกไปได้จะได้ไปดู
ทะเลเอ๋
เออ
ไปเที่ยวกับหมู่ไหม
หมูมาไง
เออ
เขาบอก คือน้ำบอกกันมาอีกแล้วว่าซ้อนงานบ่
แตกแตกแตกลูกแตก
เอาอีกละ เจ้านี้เอสตั้งต่อแก้วแตกนะ
ใส่
ค่ะสมบูรณ์เลย ไปเก็บอยู่ข้างทางมาบ่
อืม
มีแต่หยอดลูกที่ใบ
มาแต่สุรินทร์พู้นเด้อ
เอาเหรอ
อืมมาไกลเด้
เอามาไกล
มาแต่สุรินทร์บอก
บ่จ้า
คนที่เขาขายเฉพาะวันอาทิตย์นะเขามาแต่แสอาทิตย์ตอนแรก
ฮัลโหลเออ ฮะ อยู่ทางเก่าอยู่ทางเก่า
คืออะไรอยู่
เออเขามาโดดที่เขามา
เพิ่มเติมคือที่เรามานำแน่เบิดแล้ว
เราก็แล้ว
น้ำแข็งน้ำเด้อ
น้ำแข็งน้ำเด้อ
แข็งนั่น เราก็ท่านเบิร์ดน้ำแข็งเบิร์ดแต่วัชรา
ขอว่ากินซื้อๆเอาว่ากินซื้อๆดอก
อืม
เออคือน้ำแข็งมานั่นไง
แซ่บ
แม่ถามหาแต่ไต่อะไรจ๊ะ
มากับเพื่อนแบบมวนๆเนี่ย
เมื่อก่อนนะ
โทรมาถามว่า ทางมันมาบ่แล้วมันเขามา มาเหรอเขาไป
บ่ได้ บ่ได้สวด สวดอยู่หรอเอาบ่
มาจ้า
เห็นแต่บาแลนเอารูปเขาโรงพยาบาลกูเกลียดกินน้ำมันนี้ได้ไหมเหรอ
ประเด็นตาเขาเถอะ
เปิดไม้ไปเลย เออปิดไม้ปิดไม้นะ กดปิดไม้ก่อน
หน่อยวิ่งไปกินน้ำเฮา
บอกแล้ว
ว่ามันใช้เมื่อไหร่แล้วมันจะแตกลงโดยเดี๋ยวมันกินไม่ลง
มันก็ยกจานออกสิเอาเห็นไหมเอาไว้
หน่อย จักของ
ระวังมันจะเตะ
เนี่ย
เธอหอนนะ
กบ
ผมจะ
เล่น
กบอย่านะกินหน่อย เชิญแจบ
กินไม่ได้
เอาเวลาเจอตัวมา
ใหม่ไปดิ
เอ้ยหนังบ่มีกับบ่ได้กิน
น้องการตะไคร้สู้ไหมอีกไป
แล้วห้อง โอ้ยเขาเสีย
อืม เอื้อ
ยัง ต้องเอาไป ไอ้นั่น คลุกกับไอ้พวกสามเกลอแล้วก็มาย่างหอน
อ่ะ อันเจะไม่มีหรอก
นายตาเข้ามาแล้ว
เขาซื้อมาตั้งหลายอัน 30 ห่อพุ่น
เราไม่ที่กรอกหรอ
แม่น
โอ้ย แซ่บบักคักเลย มาเลยค่ะ กินก็กิน บ่กินแล้วก็แล้ว เอิ้นซื่อๆ ตามมารยาท ขนมจีนยั่วๆ ค่ะ นี่แหละเขามากินเนี่ย มาขนมจีนลงไปคลุก แล้วก็เอามือไปคนด้วยได้ด้วยได้ แล้วก็กิน
แซ่บมือเจ้าของ
อร่อยนี่เจ้าของ
อีหลีเขามากินนั่นนี่แหละ
ผงชูรสอย่างดี
เห็นบ่
มาเบิ่งหัวนิ้วมือขาวเป็นแดนมาดิ
อยู่แล้วจะดอน
จนเบิด
แล้วก็กินกับหมากถั่วนะคะ มาเด้อ
แกรูดสองเหลี่ยมละ อุ้ยละ เด็กเด็กเด็กมันแก้วบอกพี่
อืม
โอ้
เป็นตานั้น
นั่นแหละ ที่จะท่วงนี่มันแก่มันวะ
แถวรูดสองเหลี่ยมถึงเลย
มันแก่มันยาวไง คือมันอยู่ข้างคลองขึ้นข้างถนนน่ะ มันสิยาวขึ้นเลย
นั่นเด็ก
คนนี้อาบ
อืม
เข้าห้องน้ำหรือเปล่า
ตาใหญ่กินก็ได้เสีย
สวดพุทธกรเนี่ย
แย่งกินเลยบ่
ไปบ่ทันตาย
ไปดิไป บ่มีใครกินต้มไก่
ฮะ แซ่บตำบักหุ่งเนาะ
ใส่อะไร ใส่ใบมะขาม
มันอยู่ทางใต้ มันทางใต้
หนูกินไหมลูก เอาไหม
แซ่บบักคัก เวลาเอาซาวนั่นเนี่ย เป็นเนี่ย อืม อืม
อันนี้เปิดคลิปนี้มันตายหานะ น้ำลายไหล
คือจะน่ากรอบๆ นะ
ต้มไก่มีแต่ใบมะขามหมดแซ่บ
อืม
เอาน้ำมาลงดิ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ
อ้าว ยังว่าเขาบอกกูบ่ได้สิแซ่บนำ
บ๊ายบาย
แล้วสิไปกินน้ำก็สิว่า